และวันนี้ ผมก็จะมาดู คลิปแรก ติ๊กต๊อก ของทีมงาน My Mate Nate <laughs> เริ่มกันเลย
Okay.
กับ My Mate Nate พระเอกของเรา คนต่อไปจะเป็นเอวาหรือซันโฟเอวาแล้วก็โค้ดนาย Zbd ชาปี้หรือโซเชียลวัต โซเชียลวัต สำเนียงไม่ถูก เอาไปออกเองละกัน แล้วก็มิสเตอร์เอ็มโอเค ไปดูของคุณนาธานกันเลย ไป
ผมเบื่อเรามาเล่นกันเนาะ
อันน่ แน่แน่ถ่ายรูปถ่ายรูป จับมือ นี่เอ้ย
โอ้โอ้ได้ได้
โอ้ได้ได้
อันสุดท้าย
ไงต่อ นาฬิกา สู้ๆเอ้ยไม่โดนนั่นแน่
<laughs> ในที่สุดผมได้ ผมนั่งที่นี่ประมาณ15 นาทีกว่าจะได้
เฮ้ย ดูข้างบนดิ เฮ้ย
สบายใจ
โคตรเท่
<laughs>
ทุกคนโคตรเท่
โอเค
ตอนนั้นมันฮิตไง
ผมเบื่อเรามาเล่นกันเนาะ
ตอนคลิปนี้ก็ตอน นี่ เมื่อ2 ปีที่แล้วเลยนะ3 ปีที่แล้ว โหสุดยอด ต่อไป ก็จะไปดูของซันโฟเอวา หรือภรรยาของพี่เนทของเรานะครับ รู้จักผู้ชายคนนี้มากกว่าครึ่งชีวิต
When you're spending every
อันนี้เหมือนจะไม่ใช่เอวาลงหรือเปล่าครับพี่เอวาลงนะ ก็เหมือนจะเป็นของพี่หรือคนรู้จักเอวา เป็นพี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้เขาคือใครแต่ไม่น่าใช่เอวา นะครับผมดูจากสายตา ต่อไปก็จะเป็นของโค้ชนาย หรือ10 หมื่น ไป
ว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทางแฟนคุณเลวละ ว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทางแฟนคุณ
<laughs> เขาก็มีความแบบเป็นตลกดีนะก็มาถ่ายตาลันตาตาลันตาตาลันตา
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คือช่องของพี่เพียวนะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากคือผมของเขานะ
Okay.
เขาทำผมเขารักษาผมคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาเลยนะครับ นะเราเจอคลิปแรกแล้ว ก็จะเป็นแบบ แนว ยังไงอะ พูดไม่ถูกก็จะ ไม่รู้อะ เขาลงคลิปมาโหนานมากเลยนะ5 ปีได้ ปีนี้23ใช่5 ปี อันนี้18 5 ปีเลยนะทุกคนคลิปนี้ มาติดตาม ปะชัปปี้นี่ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับข่าวนะครับนี่ก็คือคลิปแรกของเขา นี่ก็เป็นแมวของ My Mate Nate หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด <laughs> นะ
รำคาญไหม รำคาญไหม ฮะรำคาญไหม
ก็น่ารักดีนะ น่ารักดีก็ทำถ่ายคลิปกับแมว เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับโอเค
甘えてもいいかな。君といたいな。一人にしないで。君が。
คลิปแรกเขาก็จะทำแนวมันแมวเกี่ยวกับสัตว์นะ สตูนั่นแหละ มิสเตอร์เอ็มก็ผู้ติดตามประมาณนี้นะโอเคไป คลิปแรก ก็จะเป็นแนวแมวอีกแล้วแมวน่ารักแมวบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับไปดูอีกคลิปมาเลย
โอเคทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากว่าจะได้คลิปกินคลิปหนึ่งมาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู นี่กว่าจะได้ เดี๋ยวเราจะทำคลิปปูดองนะนี่กว่าจะได้ดูเป้โอ้โห ต้องหั่นอันนี้ทำอะไร น้ำปู โอเคทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากว่าจะได้คลิปกินคลิปหนึ่งมาเป็นยังไงเดี๋ยว
ง่วง ไป ก็ผมก็จะไปนอนละ